สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆคนรักปลาคาร์ฟนะครับ วันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผม RayOng Koi Fish Farm นะครับ ได้เข้ามาเยี่ยมบ่อปลาคาร์ฟพี่จิวนะครับ ปลาที่เพื่อนๆเห็นอยู่สามตัวนะครับ เป็นปลาหลักทั้งสามตัวนะครับ ปลาจากค่ายซาไกแล้วก็โมโมทาโร่นะครับ ไดนิชิ ซาไก โมโมทาโร่แล้วก็ไดนิชินะครับ จากสามค่ายค่ายละตัว คือผมมาติดตามดูพัฒนาการของปลาพี่จิวเนี่ยทุกๆประมาณ ยี่สิบ วันนะครับ โดยประมาณ แต่ละครั้งที่มาอัตลักษณ์ความเปลี่ยนแปลงของสุขภาพของปลาพี่จิวเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นทุกๆระยะนะครับ ทุกครั้งที่มานะครับ โครงสร้างเห็นชัดมากครับ เขาโตแบบสมดุลนะครับ สมส่วนมากๆ ปากกะโหลกไหล่ข้อหางรวมถึงคุณภาพของดำที่เริ่มชัดเจนขึ้นมานะครับ รวมถึงเรื่องของคุณภาพของสีของสีแดงนะครับ คือพัฒนาการต้องบอกว่าเป็นบวกทั้งสามตัวนะครับ เป็นบวกทั้งสามตัว ปลาขนาดนี้นะครับ จากสายตาของผมนะครับ โดยไม่ได้จับขึ้นมาวัดเนี่ยอยู่ใต้น้ำเนี่ย เฉียดเฉียดหกสิบเซนติเมตรนะครับ โดยประมาณเฉียดเฉียดหกสิบเซนติเมตร คืออย่างน้อยมีห้าสิบห้าขึ้นแน่นอนนะครับ ก็ต้องบอกว่าอย่างแรกเลย ดี เอ็น เอ ของปลาเนี่ยมาดีด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นปลาที่มาจากสามค่ายใหญ่นะครับ ทั้งซาไกโมโมทาโร่แล้วก็ไดนิชินะครับ รวมถึง พัฒนาการที่ได้เห็นเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นวินัยของผู้เลี้ยงนะครับ ซึ่งดูแลปลาค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูเรื่องของคุณภาพของน้ำนะครับ คุณภาพของน้ำ พี่จิวดูแลเรื่องคุณภาพของน้ำได้เป็นอย่างดีนะครับ รวมถึงบ่อนี้นะครับ ข้าวปลาที่พี่จิวใช้เลี้ยงใช้ดูแลเนี่ยใช้ข้าวปลาของ R.Y.K นะครับ เป็นสองตัวนะครับ ตัว original นะครับหนึ่งตัว แล้วก็ตัวที่เป็นตัว มีส่วนผสมของตัวใหม่ของเรานะครับ astaxanthin นะครับ แล้วก็สไปรูมิน่านะครับ ผลลัพธ์ที่ออกมาเป็นที่น่าประทับใจมาก รอบนี้เป็นรอบที่สามนะครับ หลังจากที่ผมนำปลาเข้ามาส่งนะครับ ซึ่งระยะห่างกันประมาณเฉลี่ยแล้วเฉียดเดือนนะครับ ประมาณ ยี่สิบ วัน ยี่สิบ วันเศษๆนะครับ เป็นรอบที่สามก็แสดงว่าปลาเนี่ยผมนำมาให้พี่จิวเลี้ยงเนี่ยน่าจะครบ สามเดือนโดยประมาณนะครับ ประมาณสามเดือนนะครับ พี่จิวยืนอยู่ข้างๆผมนะครับ สวัสดีพี่จิวครับ
ดีครับ
ครับพี่จิวนะครับต้องบอกว่าเป็นผู้ชายที่ มีความละเอียดนะครับ เป็นพี่ชายที่ใจดีอีกขั้นหนึ่งเลยนะครับ ก็คือคนที่จะดูแลปลาได้คุณภาพที่สม่ำเสมอต่อเนื่อง คุณภาพน้ำได้ขนาดนี้จะต้อง ให้ความสำคัญกับคุณภาพน้ำเป็นพิเศษ พี่จิวครับขออนุญาตสัมภาษณ์สั้นๆเลยพี่ว่าพี่จิวให้ข้าวปลา R.Y.K เนี่ยวันละประมาณกี่มื้อครับพี่
ห้ามื้อครับ
วันละประมาณห้ามื้อนะครับ เช้าสายเที่ยงบ่ายเย็น
ครับ ทุกๆสองชั่วโมงครึ่ง
ทุกๆสองชั่วโมงครึ่งนะครับ แล้วการให้ต่อมื้อเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับพี่ให้เยอะไหมหรือว่าแค่พอพอกินอิ่ม
ก็พอประมาณ พอกินอิ่มครับ
แค่พอกินอิ่ม
ไม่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 เยอะครับ
ครับ อ่า ทีนี้อันนี้คือทักษะในการเลี้ยงในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ คือพี่จิวเนี่ยให้ประมาณห้ามื้อนะครับเพื่อนๆ ประมาณห้ามื้อตามกันนะครับ ในรอบต่อไปเนี่ยผมจะเอาอ่างวัดไซส์นะครับ แล้วจะขออนุญาตพี่จิวช้อนปลาขึ้นมาดูเรื่องของคุณภาพนะครับ ตัวกลางเนี่ยเป็นตัวผู้ชัดเจนนะครับ ตัวกลางเนี่ย โหนกหลังเนี่ยจริงๆแล้วถ้าช้อนขึ้นมาให้ดู side view เนี่ยเพื่อนๆไม่ทราบว่าพอจะมองเห็นกันหรือเปล่านะครับโหนกหลังยกสูงมาก ซึ่งเป็น body ของปลาตัวผู้นะครับ ไม่แพ้ปลาตัวเมียนะครับ ส่วนสองตัวนี้มีแนวโน้มที่เป็นเพศเมียสูงมากนะครับ คือ body เขาอลังการมาก เป็นความสุขของคนเลี้ยงปลา ต้องบอกว่า ประทับใจประทับใจไหมพี่จิว
ประทับใจครับ
ประทับใจนะพี่จากวันที่เข้ามาวันแรกนี่ปลายังผอมๆ
ครับ ยังผอมๆครับ
ออกจากบ่อกักนะพี่เนาะ
ครับ
กักโลกแล้วก็ผอมออกมายังยังยังซูบอยู่เลยนะครับ
ครับ
ก็ต้องมาดูกันว่าด้วย ดี เอ็น เอ เขาเนี่ย แต่ละตัวเนี่ยพี่ว่าเขาจะดึงมาจากพ่อและแม่เขาได้มากน้อยแค่ไหน
ครับ
ประกอบกับผู้เลี้ยงด้วยนะพี่นะ ถ้าไม่เอาใจใส่มันก็ยากที่จะเดินทางมาถึงจุดนี้ได้นะครับขอบพระคุณพี่จิวครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ร่วมติดตาม RAYONG KOI ตลอดมานะครับ เราจะทำคลิปดีๆอย่างนี้มาแบ่งปันกันชม ทุกๆระยะนะครับ กับพัฒนาการดีๆบ่อปลาคาร์ฟพี่จิวครับ ขอบพระคุณครับ